สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ภายหลังจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีประสานแจ้งว่าจะมีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบในวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากสถานีใดต้องการรับสัญญาณการถ่ายทอดสามารถรับได้จากช่อง เอ็น บี ที ทั้งนี้เวลาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเลื่อนออกไปก่อนส่วนจะเป็นวันและเวลาใดจะรีบแจ้งให้ทราบอีกครั้ง สำหรับการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีที่ประชุมรัฐสภามีมติเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่มีอยู่ให้ความเห็นชอบให้นายเศรษฐาทวีสินบุคคลที่พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยมติ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียงงดออกเสียง แปดสิบเอ็ด เสียงเป็นอันว่าที่ประชุมรัฐสภาให้ความเห็นชอบนายเศรษฐาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบโดยขั้นตอนหลังจากนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรจะได้นำชื่อของนายเศรษฐาทวีสินขึ้นทูลเกล้าตามขั้นตอนต่อไป สำหรับการลงมติให้ความเห็นชอบนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นพบว่าสสสิบเอ็ดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบสี่ เสียงลงมติให้ความเห็นชอบนายเศรษฐาเป็นไปในทิศทางเดียวกันเว้นเพียงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐที่ไม่ได้มาร่วมลงมติ ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ที่แม้จะมีมติงดออกเสียงแต่สสส่วนใหญ่ของพรรคได้ลงมติให้ความเห็นชอบนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีอาทินายเดชอิศขาวทองพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่สสสงขลาและนายพิทักษ์เดชเดโช นายชัยชนะเดชเดโช นางอวยพรศรีชวลิตสสนครศรีธรรมราชมีเพียงนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นายประมวลพงษ์ถาวราเดชนายร่มเกล้าขำนุรักษ์นายสรรเพชรบุญญามณีที่ลงมติงดออกเสียงได้แก่พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่และนางอวยพรศรีชวลิตลงมติให้ความเห็นชอบ และนายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัดฐานลงมติไม่เห็นชอบเช่นเดียวกับสสพรรคก้าวไกลและพรรคเป็นธรรมที่ได้ลงมติไม่เห็นชอบสสพรรคไทยสร้างไทยลงมติงดออกเสียง สำหรับการลงมติในส่วนของสมาชิกวุฒิสภานั้นส่วนใหญ่ให้ความเห็นชอบให้นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีอาทิพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะอดีตรองหัวหน้าคสช.พลอากาศเอกประจินจันตองอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศในฐานะอดีตรองหัวหน้าคสช.พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะอดีตรองหัวหน้าคสช.
พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะอดีตรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.พลเอกพิสิทธิ์สิทธิสารอดีตรองผบ.ทบ.ในฐานะรองเลขาธิการคสช.พลเอกศศินทองภักดีอดีตเสนาธิการทหารบกในฐานะอดีตสมาชิกคสช.พลเอกสมหมายเกาดีระ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะอดีตสมาชิกคสช.พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครเพื่อนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์เพื่อนพลเอกประยุทธ์พลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องชายพลเอกประยุทธ์พลเอกนพดลอินทปัญญาเพื่อนพลเอกประวิตรพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชพลเอกพิษณุพุทธวงศ์ แต่ส่วนหนึ่งมีมติงดออกเสียงรวมไปถึงปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการเหล่าทัพที่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันที่ลงมติงดออกเสียงในครั้งนี้ โดยระหว่างก่อนการลงมติเสร็จสิ้นสสพรรคก้าวไกลได้มีโรคประจำตัวกำเริบภายในห้องประชุมรัฐสภาทำให้ต้องมีการทำ พี ซี อาร์ กู้ชีพก่อนที่เจ้าหน้าที่สำนักการแพทย์สภาผู้แทนราษฎรจะนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ